กราบสวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง CLP-ART channel ซึ่งวันนี้จะมาพบกับผลงานศิลปะบนผนังกำแพงกันเลย อันนี้นะครับเป็นผลงานการวาดผนังนะร้านตัดผมของหมู่บ้านหนองสะแกนะครับ บ้านหนองสะแกนะครับของ จังหวัดพิจิตรนั่นเองนะครับ เป็นหมู่บ้านที่ผมนั้นเติบโตมาจากหมู่บ้านนี้นะครับผม เราก็เลยช่วงนี้จะเป็นช่วงของโควิดนะครับ ช่วงโควิดเราก็เลยแบบไม่ได้ไปไหนอยู่แต่บ้านครับ ก็เลยรับเขียนงานอยู่แต่ในหมู่บ้านนะครับ แต่ก็ได้ค่าแรงเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะว่า กำลังการว่าจ้างของ ในหมู่บ้านนั้นไม่ได้มีมากมายเหมือนในเมืองนะครับ เราก็ เน้นเน้นสร้างงานมากกว่านะครับ แล้วก็ที่เหลือเราก็เป็นค่าสีค่าน้ำอัดลมค่า เครื่องดูเครื่องดื่มชูกำลังอะไรประมาณนี้นะครับ เราไม่ได้เน้นหวังผลกำไรอะไรมากมายนะครับผม อันนี้ก็มาดูขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนในการ ทำงานศิลปะหรือวาดรูปเนี่ยครับ ขั้นตอนแรกก็เป็นการร่างภาพ แล้วก็มาขั้นตอนที่สองก็จะเป็นอ ของการทาสีรองพื้น ขั้นตอนที่สามจะเป็นการเกลี่ยหรือการ ไล่น้ำหนัก ส่วนขั้นตอนสุดท้ายเป็นการเก็บรายละเอียดหรือการตัดเส้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เสร็จหนึ่งรูปแล้วนะครับ ลักษณะงานนะร้านตัดผมก็จะเน้นเนื้อหาเกี่ยวกับ การตัดผมหรือช่างตัดผมต่างๆนะครับ แต่อันนี้จะออกแนวคลาสสิกหน่อยนะครับ คลาสสิกคลาสสิกหน่อยนะครับ อาจจะมีอาจจะดู เน้นเท่ๆ ดูแบบเท่ๆ ดูมีลวดลายความเก๋าของรายละเอียดรายละเอียดช่างหรือไม่ก็ รายละเอียด เสื้อผงเสื้อผ้าที่โทนสีอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เราก็เน้นมีการวางแบบมี การจัดวางองค์ประกอบอะไรต่างๆนะส่วนภาพนะครับ ส่วนภาพเราก็หามาจาก ในตาม Google หรือตามแอปนะครับ แอปเกี่ยวกับผลงานศิลปะนี่ครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ เราก็พอได้แบบหรือแนวความคิดแล้ว เราก็มาจัดวางภาพนะครับ จัดวางภาพแล้วเราก็ลงมือทำงานนะครับ ลงมือทำได้ครับไอ้สังเกตได้ว่าผมจะวาดในช่วงช่วงค่ำๆนะครับ เพราะว่า ช่วงกลางวันหรือช่วงเย็นๆในร้านจะเปิดครับ จะไม่สะดวกในการทำงานนะครับ เพราะฉะนั้น อาจจะอีกอย่างหนึ่งก็เป็นช่วงของโควิดด้วยนะครับ ช่วงของโควิดผมก็เลยแยกตัวมาทำครับทำในช่วงกลางคืนนะครับ ทำในช่วงกลางคืนช่วงที่ไม่มีผู้ไม่มีคนนะครับ ไม่มีคนไม่มีช่าง หรือไม่มีลูกค้าของ ช่างนะครับ เราก็ ช่างก็อนุญาตให้เราทำงานกลางคืนนะครับ เพราะว่าเป็นสะดวกสะดวกในการทำงานครับ อ่าอันนี้เรื่อง ส่วนใหญ่ที่เรื่องค่าใช้จ่ายที่เราได้ก็จะเป็นอ่าประมาณว่า มันไม่ได้แบบเป็นค่าแรงเยอะแยะมากมายเลยนะครับเราอยากจะทำให้กับชุมชนของเราอยู่แล้วนะครับเราก็ เท่าที่เขาได้จ่ายไหวอ่ะเป็นไม่ถึงหลักหลายพันนะครับแล้วก็ คือคิดซะว่าเป็นค่าขนมเล็กๆน้อยๆครับเราดีกว่าเราอยู่ช่วงโควิดแล้วไม่มีรายได้แล้วจะไปอดตายเปล่าๆครับเราก็เลยจะมากเอ่อจะ น้อยหรือจะมากอะไรอ่ะเราก็รับหมดเลยครับแล้วช่วงนั้นอ่ะแล้วก็ยิ่งทำยิ่งเป็นประโยชน์ต่อสังคมเป็นประโยชน์ต่อหมู่บ้านที่ ผมอยู่แล้วผมก็ยิ่งยิ่งไม่ไม่ปฏิเสธครับไม่ปฏิเสธก็เลย เออรับมาและอีกอย่างเราไม่ได้ทำแค่ ร้านตัดผมในหมู่บ้านอย่างเดียวครับอย่างหมู่บ้านผมก็เป็นหมู่บ้านหนองสแกนะครับก็จะมีทั้ง วาดให้กับเกี่ยวกับโรงเรียนหนองสแกแล้วก็วาดให้ตามบ้านเรือนคนที่รู้จักคนที่อ่า คนที่เขามีกำลังในการ เขาเรียกว่าอะไรมีพอมีรายได้เล็กๆน้อยๆครับ ก็เป็นประมาณนั้นไปนะครับผม และนี่ครับนี่ก็เสร็จตามรูปแล้วครับ ตามรูปนี้เราก็เป็นการมีการเก็บรายละเอียด การเกลี่ยสีเก็บรายละเอียด การตัดเส้นอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เสร็จภาพหลักๆนะเราเสร็จแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นบรรยากาศนะครับบรรยากาศ บรรยากาศใน ในรูปภาพครับเราก็ จะใช้โดยการแบตเตอเลี่ยนแบตเตอเลี่ยนของ ของช่างนะครับก็จะเป็นลักษณะของสีขาวเดี๋ยวเราจะเราก็นำเอา แบตเตอเลี่ยนเขามาวาดด้วยนะครับมาวาดด้วยในในผลงานชิ้นนี้ครับมีจะได้มีความเป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าเป็น เป็นผลงานนะครับเป็นผลงาน ที่มีเครื่องเครื่องมือหากินของเขา มาอยู่ในผลงานชิ้นนี้ด้วยครับประมาณนี้นะครับผม อันนี้ลักษณะเท่ๆเก่าๆหน่อยนะครับจะเป็นลักษณะ ของ อ่า ของลูกค้าแล้วก็ของช่างตัดผมนะครับผมจะในในรูปนี้ผมจะเน้นแบบ เท่ๆอ่ายุคคลาสสิกคลาสสิกแล้วก็จะมีรอยสักอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ให้ความเท่หรือให้ความ ความเก๋านะครับความเก๋าของภาพนะครับผมนี่ครับนี่ครับสังเกตได้ครับนี่มีมีแบตเตอเลี่ยนสีขาวนะครับนั่นนะครับคือแบตเตอเลี่ยนที่ช่างเขาใช้ ในปัจจุบันนะครับ เราก็เอามาสร้างให้อยู่ในผลงานนะครับนี่ครับ เราก็มาเริ่ม ใส่ตกแต่งบรรยากาศนะครับ แล้วก็ค่อยๆ ทาสีตามที่เราวางแผนไว้ว่าตรงนี้ควรใช้สีอะไรครับซึ่งเราจะมีแบบอยู่ในหัวอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ